สวัสดีจับ <laughs> เจออีกแล้ว ในที่ผมจะมารีวิววิธีการ ฝากและวิธีการคิดคำนวณนะครับ ว่าฝากเท่าไหร่ได้ยังไงอะไรยังไงมั่งนะฮะ เราเริ่มกันเลยนะครับ นี่ เปิดมาหน้านี้ นี่หน้านี้กดตรงนี้นะฮะกดตรงชื่อเราข้างบนเนี่ยขวามือ เนี่ย มันก็จะมาขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ make deposit เข้าไป ปึ๊บทีนี้จะมีแพ็กเกจนี่ครับแพ็กเกจ นี่ 2.5% ต่อวันนะครับ สิ้นสุด 75 วันนะครับ แล้วก็ถอนได้แค่ 5 วันนะครับเสาร์อาทิตย์ห้ามถอนถอนไม่ได้ แล้วก็อันนี้ก็ 3.3% ต่อวันเหมือนกันครับ แต่ขั้นต่ำคือ 300 US ดอลลาร์นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ไม่แนะนำนะครับ นี่ก็ 4% ต่อวันนะครับ เหมือนกัน แต่นี่ 50,000 เหรียญนะครับ เป็นลมแล้วนะครับ <laughs> อย่าเสี่ยงนะครับ <laughs> เว็บพวกนี้เราเสี่ยงมากไม่ได้ ค่อยๆค่อยๆเล่นนะครับ นี่ แล้วไอ้แผน 2 อันล่างนี้ เหมือนกันครับ ไม่แนะนำ เราลองดูนะเราเล่นลองเล่นเล็กๆก่อนนะครับ ถ้ากำไรแล้วเราค่อยเอามาใส่ ถ้าเรากำไรมาใส่เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เราเริ่มกันเลยนี่ เดี๋ยวผมจะมาลองเทสฝากให้ดูเลยนะครับ นี่ 5 วัน เนี่ยคลิก นี่มาดูตรงนี้นะครับ นี่คือ amount 50 เหรียญนะคือเราฝาก 50 เหรียญนะครับ compounding ก็คือการทบต้นทบดอก ทบต้นทบดอกไปครับ ไม่ต้องถอน ทีเนี้ยนะฮะ เนี่ย ถ้าเราไม่ได้ compounding ใน 15 วันเราจะได้เงินกลับมาทั้งหมด 143 เหรียญจุด75 ก็คือเท่ากับ 287.5% นะครับ แต่ถ้าเรา compounding ลองดู ปึ๊บ นี่ 100% เราฝากแค่ 50 นะครับ 75 วัน ครบปั๊บ เราจะได้ 318 เหรียญจุด61 คือได้ทั้งหมด 600 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมจะ compounding แค่ 50% นะครับ เริ่มลองดูกัน เนี่ย 700 เอ้ย 75 วันเนี่ย เราจะได้กลับมาเท่านี้นะครับ 203 เหรียญ แต่มันจะแบ่งจ่ายนะครับ แบ่งฝากแล้วก็แบ่งจ่าย แบ่งฝากแล้วก็แบ่งจ่ายไปทุกวันนะครับ เนี่ยผมจะลองเนี่ย 50 เหรียญเนี่ย โอเคครับเนี่ยเราใช้บิตคอยน์ในการฝากนะครับ อันนี้ แล้วเราก็ make deposit เข้าไปเลย ปึ๊บ นี่เขาจะขึ้นมาว่าเนี่ยตรงนี้ deposit เนี่ยอันนี้แล้วกระเป๋าที่เราจะต้องโอนเงินไปนะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้คือจำนวน BTC ที่เราจะโอนเงินไปนะครับ50เหรียญเท่ากับ นะครับ 4,544,455 BTC นะครับ นี่ผมจะลองฝากเข้าไปดู แล้วมาหน้ากระเป๋าเรา นี่แล้วเราก็ใส่ของนี้ของเขาไป ดูให้ดีนะครับอย่าให้ผิดพลาด นะครับ 17AZ นะก็ดูก่อนตรวจทานดูให้ดีนะครับอย่าให้ผิดพลาดโอเคแล้วนี่ก็ใส่เข้าไป อันนี้ค่าบริการเครือข่ายอย่าลืมนะครับ นะอย่าลืมเราก็ต้องเพิ่มเข้าไป นี่ มันก็จะโอนมาตรง เอ๊ะ ไม่ใช่นะเนี่ยลองก๊อปใหม่ 100,000 ล้าน 100,000ต้องเป็น6นี่ต้องเป็น46เรามาดูตัวเลขก่อนกลับไปดูตัวเลขสิ454เนี่ยถูกต้อง454 54 55 454 54 55นี่ครับเนี่ยจำนวนที่เราต้องฝากเข้าไปคือ46 454 55นะครับ นี่คือค่าธรรมเนียมเสร็จแล้วเราก็ ใส่ two factor ของเราเข้าไป ปึ๊บ นี่มันจะขึ้นหน้านี้ แล้วเราก็ไปยืนยัน ที่อีเมลของเรานะครับ เนี่ยครับสอนมาแล้วเนี่ย ขอถอนเนี่ยยืนยันอีเมล เนี่ยแค่นี้เดี๋ยวก็ เรียบร้อยเขาเข้ามาแล้วเขาก็แจ้งเข้ามานะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรียบร้อยไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนการถอนเพราะเนี่ยมันจะถอนได้ครึ่งหนึ่ง ทุกวัน จะเก็บไว้ก็ได้หรือจะถอนเลยก็ได้ นะครับส่วนที่เหลือมันก็จะทบต้นทบดอกทบต้นทบดอกไป จนครบ75วัน นะฮะ ไหนดูดิ make deposit เอ้ย deposit history ดูหน่อยเป็นยังไง เข้ายัง ยังไม่เข้า เดี๋ยวต้องรอเขาแจ้งมาก่อนนะครับ ดูที่ อีเมลหน่อย อ๋อตอนนี้ยังไม่ confirm เลยเอาไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันเป็นยังไง นะครับมาสอนวิธีการถอน นะครับสวัสดีครับ อ่ะมาแล้วนะครับ เนี่ยผมสั่งถอนไปนะครับ14.4 เนี่ย12 โมงบ่าย 2ครับ4 นาทีนะครับเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเว็บซูน เร็วมากนะครับเข้ามาแล้วครับตอนเนี่ยฮะ 14.12 เนี่ยฮะประมาณ8 นาทีจริงๆแล้วเข้ามาก่อนหน้านี้ แล้วผมมาถ่ายคลิปต่ออีกทีเนี่ยความเร็วของเขานะครับ เนี่ยฮะแต่ตอนทำถ้าทำตอนคืนนี้ก็นานหน่อยนะครับ <laughs> 2-3 ชั่วโมง <laughs> แต่ถ้าทำตอนเนี่ยช่วงเวลานี้นะฮะ มันก็จะเข้ามาเร็วมากนะครับเว็บนี้ น่าสนใจนะครับ ก็ จะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ต้องพิจารณาให้ดีก่อนนะครับ อย่าทุ่มเทอะไรมากมายนะครับเพราะเว็บพวกนี้ ก็เอากำไรเล่นอย่างเดียวนะครับอย่า ไปเอาทุนลงและลงอีกเนี่ยเราได้กำไรตรงนี้มาแล้วก็เอากำไรลงทีนี้ลงไปเลยครับเต็มกราฟ อัพไปเลยถ้าเกิดเขาเปิดได้เป็นปีคุณก็มีเป็นแสนนะฮะ งั้นสวัสดีครับนั่นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ